สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับป๊อกบ้านปูน Official ในช่องทางของ YouTube Channel นะครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามพนม Drag Racing นะครับ ในบรรยากาศการแข่งขันของอาช่างโน้ตนะครับวันนี้ขออนุญาตมานอกรอบทีหนึ่งนะครับเสียงจะดังหน่อยตะโกนดังๆนิดนึงเผื่อคนไม่ได้ยินนะครับเสียงอาจจะมีรถแว้นไปแว้นมาก็ถือว่าเราซึมซับบรรยากาศการแข่งขันรถไปด้วยนะฮะโดยที่ท่านอยู่ที่บ้านดู YouTube สบายเลยนะวันนี้ครับอยากนำเสนอรถแข่งในรุ่นของแว้นหลักเดิม open ความหมายพูดง่ายๆคือแว้นหลักเดิมก็คือรถสภาพแว้นนะครับหลักเดิมก็คือเสาเสื้อห้ามขยับนะครับหนึ่งร้อยสิบ ไอ ก็คือพวก Dream Super Cub หรือว่าเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับเสาเสื้อห้ามขยับมึงจะใส่ลูกเฮียอะไรก็ได้มึงใส่มาเลยใส่ชักกี่มิลก็ได้มึงใส่มาเลยถ้าได้มึงจะใส่ได้นะครับนี่คือแว้นหลักเดิม open วันนี้เราจะมาถ่ายทำรถของ โคตรพ่อโคตรแม่แรงครับช่างจิ๊บชลบุรีช่างจิ๊บอลุ่งสีทองช่างจิ๊บพานทองโอ้ยเยอะเหลือเกินนะฮะก็เดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าเพราะว่าเสียงมันดังนะครับฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับป๊อกบ้านปูน Official กด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์อะไรก็ได้เอาที่ท่านสะดวกนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามผมตั้งแต่สิบคนแรกจนมาถึงวันนี้ เก้าพัน กว่าคนแล้วเดี๋ยวถ้าหมื่น sub เมื่อไหร่ผมจะมี ให้มันผ่านไปก่อน โอเคถ้าครบหมื่น sub เมื่อไหร่ผมจะมีของมาแจกให้กับ แฟนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามาติดตามผมเลยนะฮะไม่ได้เป็นสติ๊กเกอร์หรืออาจจะทำเสื้อมานะครับเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับรอดูแนวโน้มก่อนพอเป็นไปได้นะครับพูดเยอะแล้วไปดูรถดีกว่าว่าแว้น open หลักเดิมหนึ่งร้อยสิบ ไอ ของจิ๊บชลบุรีจิ๊บลุ่งสีทองจิ๊บพานทองนั้นเป็นยังไงโคตรพ่อคนแม่จิ๊บครับท่านผู้ชมครับโอเคฮะมาดูกันเลยฮะ ส่งมาน้อง thank you ไม่ต้องกดอะไรเลยนะ ดูต่อฮะ มาบเขาให้ แต่แนว โคตรเฟี้ยว ดูรวมๆก่อนดูรวมๆก่อนครับพวก นี่ฮะเด็กเด็กลงลำเด็กลงลำ ชักแค่สามถามชิบหายเป็นไง ชักแค่สามถามชิบหายเออ นี่ฮะ ช่างจิ๊บบารมีเสียบาสครับ ชลบุรีสู้ให้สุดครับ นะชลบุรีเนี่ยต้องสู้ให้สุดอยู่แล้วนะฮะ นี่ฮะจิ๊บจังการันตีครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะอ่า ดูว่าโดยรวมๆฮะ พอสูตรหนูลำลูกกาไทยแลนด์ ดูว่า นี่ฮะ พอสูตรหนูลำลูกกานะครับโชคอ้ามจากเจ๊เก๋เจริญผลชลบุรีโคตรพ่อโคตรแม่ดีครับ โคตรเฟี้ยว เฮ้ยไอ้โรงแรมนี่อยู่ตรงไหนวะ เด็กโรงแรมอยู่ตรงไหนวะ
เอ่อเป็น บางเขาวิ่งราวครับใจทุนครับ
อ๋อเสียบาสเสียบาส นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ นี่นะ ก็ระบบก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นเครื่องยนต์คลัตช์มือนะฮะ นี่ฮะขนาดมือคลัตช์ยังไล่เบาเลยฮะดูฮะสล็อตทีละจุดทีละจุดเลยฮะ นี่ฮะเฮ้ยซูมหน่อยเพื่อนโฟกัสหน่อย เฮ้ยโฟกัสหน่อยเฮ้ยเออ นะมือถือหัวเว่ยนะฮะยังใช้ได้ดีอยู่นะฮะ เป็นปั๊มบนเดิมนะครับประกับทดรอบนะฮะนี่ฮะ มาค่อย เริ่มอ่า นะฮะ มาดูที่ระบบเบรกครับเบรกหน้า รถแข่งนะครับคันนี้ครับรถแข่งของช่างจิ๊บชลบุรีฮะ เลือกใช้เป็น Brembo จ็อกนะฮะ นะ Brembo จ็อกหรือว่าผีเสื้อเล็กนะครับอ่า เจ๊จะชนกูไหมเนี่ย <laughs> นะจานเดิมนะครับ milling ออกนะฮะไล่ความเบานะครับท่านผู้ชมครับ เป็นดุมย่อนะฮะดุมเล็กนะครับดุมย่อนะฮะ นี่ฮะเพื่อความเบานะครับของรถนะครับคันนี้ฮะ เป็นปั๊ม Brembo นะครับผีเสื้อเล็กนะครับ นี่ฮะระบบสายเบรกเป็นสายเบรกเอิร์นนะครับ อ่า มาต่อที่เครื่องยนต์เลยฮะฝาสูบเนี่ยเป็นลาย Valentino Rossi นะครับอ่า นะฮะไม่ใช่ฝาสิตัวครอบใช่ไหมหรือว่าฝา อันนี้ฝาป่ะ
ฝา
อันนี้เสื้อเหรอ
เสื้อ
อ๋อ นะฮะโอเพ่นแว้นหลักเดิมนะครับดูประเก็นฮะ ประเก็นเนี่ยสิบเก้ามิล
แผ่นเดียวประกันแผ่นเดียว
แผ่นเดียว
ประกันแผ่นเดียวพี่
เออถูกของมึง ประเก็นแผ่นเดียวถามว่าถูกไหมถูกฮะแต่ประเก็นหนาสิบเก้ามิลฮะ ขอบคุณมากครับ นะฮะประเก็นแผ่นเดียวเออมึงพูดถูกนะฮะระบบหัวฉีดครับ อ่าหัวฉีดเป็นของ
เอ่อ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ครับ
ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบนะครับอ่าหัวฉีดใช้ของ ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบนะครับเป็นน้ำมัน อี แปดสิบห้า นะครับน้ำมันปั๊มนะฮะอ่าน้ำมัน อี แปดสิบห้า ใส่กล่อง
เอ พี ไอ Tech
เอ พี ไอ Tech Standalone แน่
เก้า
แปดจุดเก้า อ่านะฮะ แปดจุดเก้า มันจะมี แปดจุดเก้า เก้าจุดศูนย์ และ เก้าจุดหนึ่ง
ใช่ครับ
อันนี้ แปดจุดเก้า สมัย original เลยนะตัวแรงตัวแรง นี่ฮะระบบ regulator นะฮะ นี่ฮะ กี่บาร์เนี่ยแรงดัน
เอ่อสามแปดครับ
สามบาร์แปดโอเคนะฮะ น้ำมัน อี แปดสิบห้า ควบคุมกล่องโดยอัจฉริยะครับ เอ พี ไอ แปดจุดเก้า Standalone นะครับ อ่าแรงดันน้ำมันบาร์ก็ สามจุดแปด นะครับหัวฉีด ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ นะครับลูกสูบประมาณกี่มิลนะ หกสิบ มิลครับเต็มระบบเต็มข้อเลยนะฮะ นะนี่คือระบบเครื่องยนต์นะของช่างจิ๊บชลบุรี ใช้แคมแต่งของ
เอ่อช่างเก่งโมครับ
ช่างเก่งโมอ่านะฮะ วาวอะไรบอกได้ไหมวาว
เอ่อสามสิบยี่สิบหก
ไอ ดี สามสิบไอเสียยี่สิบหกนะฮะอ่านี่บอกหมดเปลือกเลยเนี่ย ใครอยากไปทำทำได้เลยนะแต่แรงเปล่าผมไม่รู้ นะครับ ท่อสูตรหนูลำลูกกาครับนี่อาจารย์หนูนะฮะใช้ในสนามแข่งขันเท่านั้นนะครับเพราะเราอยู่ในสนามนะฮะงานแข่งวันนี้นะครับ ใหญ่มากฮะ โอ้โห ดูบอกเจริญผลนะฮะเจ๊เจ๊เจริญผลชลบุรีนะฮะ ทำให้สวยมากบางและเจาะรูเข้าไปอีกนะฮะ โคตรหล่อฝาถังน้ำมันครับเป็นคาร์บอน Kevlar ลายธงชาติไทย ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยโคตรเฟี้ยวเลยนะ นะล้อหลังเป็น ดี ไอ ดี หนึ่งสองศูนย์นะครับอ่าโช้คอัพจากเจเกรสครับใช้โคตรดีฮะ สองหกห้านะครับความเตี้ยของมันนะฮะดูฮะ สองร้อยหกสิบห้ามิลเท่านั้นนะครับโอ้โหแสดงว่าซับดีมากนะฮะ นี่ผ่านสนามมาหนักแล้วนะฮะคันนี้นะผ่านมาทุกทุกสนามแล้ว เอ็น จี โอ บุรีรัมย์นะฮะคลองห้าคลองสิบสี่ นะฮะไปมาหมดทุกเวทแล้วนะฮะ พูดง่ายๆว่าผ่านศึกเหนือเสือใหญ่มาหมดแล้วสิงห์เหนือเสือใต้ผ่านหมดแล้วนะฮะช่างจิ๊บชลบุรี สตาร์ทเท่าไหร่ช่าง
เอ่อสามสองครับ
สามสองข้างหน้า
สิบสี่ครับ
สิบสี่สามสองนะครับโอ้ดูสวิงอาร์มฮะ โอ้โหดูฮะ ไล่เบานะฮะเป็นอลูมิเนียม นี่ฮะอลูมิเนียมเจาะ slot milling ออกนะครับ เพื่อความเบาเลยนะฮะสเตอร์สิบสี่นะฮะ อันนี้แข็งไทเทเนียมนะฮะเป็นไทเทเนียมเลยนะ <laughs> สีสีโคตรเฟี้ยวเลยนะ ไทเทเนียมนะฮะ powder coat นะฮะนี่ฮะดูหัวฉีดนะ นี่นะจิ๊บชลบุรีนะครับจิ๊บอลุ่งสีทองครับบารมีเสียบาส จิ๊บจังจิ๊บจังนะฮะ มีคิวสตาร์แขวงอยู่ด้วยนะฮะเพื่อรู้ว่ารถวิ่งเวลาเท่าไหร่ระยะเท่านี้วิ่งเต็มเท่าไหร่นะครับ มันช่วยได้เยอะนะคิวสตาร์เนี่ยช่วยได้รู้ว่ารถเราวิ่งเต็มอยู่เท่าไหร่ตรงไหนยางตรงไหนห้อยนะอ่า นะครับ มาถามช่างดีกว่า นี่ฮะช่างจิ๊บนะโอ้โหหล่อเลยนะช่าง น้ำหนักคันนี้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่รถ
เอ่อรถเปล่าหน้าประมาณหกหกสิบแปดโลครับ
หกสิบแปดโล
ครับ
นะแล้ววันนี้ มาแข่งหลังจากที่หยุดโควิดไปนานเป็นไงบ้าง
เอ่อได้ที่สองครับเข้าที่สอง
ที่สองโอเคนะวันนี้นะถือว่าใช้ได้
ครับ ได้
ก็น่าพอใจระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่งครับ
นะครับ ระดับหลังจากที่เราไม่ได้ซ้อมเลย
ใช่ครับหยุดมาสามสี่เดือน
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลย เคาะสนิมเคาะสนิม
เคาะสนิมหน่อยก็ถือว่าติดไม้ติดมือกลับไปก็ไม่เสียของ
ครับ
นะถือว่ามาเคาะสนิมหลังจากที่หยุดไปนานนะช่างจิ๊บนะ
ครับ
ปกติเปิดร้านที่ไหนครับร้านอยู่ตรงไหน
เอ่ออยู่พานทองครับชลบุรี
อำเภอพานทองชลบุรี
ครับผม
ก็นอกจากรับอ่า โมเครื่องแล้วเนี่ยก็ยังซ่อมทั่วไปด้วยเหรอ
ใช่ครับซ่อมทั่วไปด้วยครับ
อ๋อก็เปิดทุกวันนะ
เปิดทุกวันครับ
น้องยกเว้นมาแข่งรถอะไรเงี้ย
ใช่ครับแข่งรถก็จะปิดร้านมา
นะครับ อ่าอ่าฝ่ายช่างจิ๊บพูดถึงน้องๆหน่อยที่ชอบไปซิ่งบนถนนนะเพื่อให้น้องๆเนี่ยอยู่ในความเป็นระเบียบนะฝากช่างจิ๊บพูดนิดนึง
ก็สนามเปิดถ้าสนามเปิดปกติครับเข้าสนามดีกว่า
อ่า
ปลอดภัยด้วยครับ
ครับ
เงินรางวัลก็มี
อ่า
แล้วก็ไม่ต้องหนีตำรวจด้วย
อ่าใช่ปลอดภัยด้วยนะไม่ไม่ผิดกฎหมายไม่ก่อกวนด้วย
ใช่ครับ
อย่างน้อยก็สนุกกันด้วยความปลอดภัยนะและสำคัญเนี่ยถ้ารถเราแรงจริงแล้วเขามีปล่อยแว้นด้วยนะ
ใช
เออปล่อย่แว้นในสนามเนี่ยถ้ารถเราแรงเนี่ยเราเราเกิดนะเท่เลยนะเออคนดูเยอะนะเออถ้ารถเราแรงจริงเนี่ยเรามาหัวเนี่ยคนดูแม่งเห็นเนี่ยอุ้ยรถไอ้ที่นี่แม่งแรงว่ะอะไรแบบเนี้ยนะ
ใช่ อ่าฮะ
เออประมาณนี้ก็ฝากทุกทุกท่านนะครับช่วยให้กำลังใจช่างจิ๊บด้วยในเส้นสายของแว้นหลักเดิมโอเพ่น หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับหลังจากหมดโควิดกลับมาแข่งได้เนี่ยเชื่อว่าตั้งแต่ปลายปีเนี่ยช่วงสิ้นปีเนี่ยไตรมาสสุดท้ายแล้วจนถึงปีหน้าหรือว่าตลอดไปเนี่ยได้เจอเขาแน่นอนทุกรายการนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่างจิ๊บอลุงสีทองช่างจิ๊บพานทองหรือว่าจิ๊บชลบุรีนะครับโอเคขอบคุณช่างจิ๊บด้วยนะฮะวันนี้ฮะ
ครับ
ขอบคุณที่ให้รถมาถ่ายด้วย
ครับ
นะเดี๋ยวกลับมาที่ป๊อกบ้านปูอีกรอบหนึ่งฮะ <laughs> นะโอเคเหมือนเดิมไม่ต้องกูเองคนเดียวนะก็วันนี้อยู่ที่สนามถือว่า ได้กลับมา ซึมซับบรรยากาศสนามหลังจากที่กูเนี่ยหรือว่าผมเนี่ยหยุดไปนานเพราะว่าปกติจะเป็นพิธีกรแต่วันนี้มาทำอีกหนึ่งหน้าที่ให้กับเจ๊เกสเจริญผลก็ถือว่า สนุกดีไปอีกแบบต้องขอบคุณเจ๊เกสเจริญผลชลบุรีด้วยนะครับที่ ให้ผมมารับหน้าที่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า เอ็ม ซี ดีกว่านะไม่ใช่พิธีกรในสนามแล้ววันนี้มาโปรโมทเกี่ยวกับเจริญผลชลบุรีนะครับเจอพี่ๆน้องๆหลายคนมากมายนะตัวขี่ทีมแข่งนะครับที่กลับมาเจอกันหลังจากที่ไม่ได้เจอกันเลยนะครับเพราะว่าอยู่ไกลกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ขอบคุณแล้วกันนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมในช่องทางของป๊อกบ้านปูน Official ที่พูดดังและพูดเร็วเนี่ยเพราะว่าเสียงมันดังนะครับต้องขออภัยด้วยนะฮะลากันไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้ด้วยสำหรับช่างจิ๊บชลบุรีแล้วก็โช้คอัพจาก เจ อาร์ พี นะครับเจริญผลชลบุรีนะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันกดให้หน่อย